วันนี้จะพาไปทานร้านจานยักษ์ที่เป็นขวัญใจมหาชนของชาวปากคลองตลาดค่ะ กับร้านเสียวหลังฟังไม่ผิดค่ะ เขาชื่อร้านเสียวหลังค่ะ ร้านนี้จะมีแค่ สอง เมนูนะคะกะเพราไก่แล้วก็ไก่ทอดกระเทียมพริกไทย ดูกันได้ค่ะว่าปริมาณเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเป็นจานยักษ์จริง ๆ รสชาติหวานเผ็ดเค็มนะคะ ไม่อิ่มขอข้าวเพิ่มได้ บอกเลยว่าแน่นมาก เห็นแบบนี้เนี่ยเนื้อไก่คือนุ่มสุดๆ ราดพริกน้ำปลาเผ็ดเค็มคือฟินมาก ไข่ดาวเพิ่ม สิบ บาทนะคะ ราดซอสพริกหวานหวานๆเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ โอ้ยฟิน ร้านเสียวหลังตั้งอยู่ปากคลองตลาดนะคะ ใกล้ๆท่าเรือราชินี เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หรือจะสั่ง Delivery ก็ได้แต่รอนานหน่อยใจเย็นๆนะ บอกเลยว่าร้านนี้เป็นขวัญใจของคนแถวนี้มากๆ ไม่ว่าจะทั้งปริมาณ คุณภาพ และราคาโคตรคุ้มค่า ใครมาลองแล้วก็เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย